ทราบข้อมูลส่วนผสมบ้างแล้ว ได้ทราบแล้วว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาถามอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นคนแรกสาวงามคนแรกของโลกเลยที่ได้สัมผัสผลิตภัณฑ์นี้นะคะ น้องก็ไม่รู้ว่าเป็นคนแรกของโลกนะแต่เป็นคนแรกจริง ๆนะคะเอาละค่ะทีนี้น้องน้ำใสช่วยพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยค่ะว่า เป็นคนผิวแบบไหนแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ โดยหน้าที่การงานตอนนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องสำอางเยอะใช่ไหมคะแล้วก็บางทีถ่ายละครเนี่ยจะต้องออกแดดโดยที่เลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆคือไปต่างจังหวัดนี่จะต้องโดนทุกวันนะคะโดยที่เราเนี่ยเป็นคนผิวขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดริ้วรอยอะไรเนี่ยจะเป็นอะไรที่เห็นชัด
ค่ะ
ค่ะก็ลองได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดูเนี่ยค่ะก็ มีความรู้สึกว่า ไม่แพ้เป็นคือจริงๆเนี่ยเป็นคนหาเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวเนี่ยเป็นคนหายากอะค่ะเพราะจะเป็นคนผิวที่แพ้ง่ายมากๆแล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้แล้วมีความรู้สึกว่าผิวที่เราขาวอยู่แล้วเนี่ยค่ะกระจ่างใสยิ่งขึ้นแล้วก็รอยที่เกิดขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นจากแดดหรือว่าจากอะไรเงี้ยค่ะจะหายไปเลยแล้วก็กระจ่างใสค่ะ
ค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ว่าน้องคนที่ขาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านค่ะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ถ่ายละครเจอแดดอย่างน้อง แต่ว่าการที่เราขับรถเราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเราก็เจอแดดเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วน้องใช้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ชิ้นแรกเลยค่ะ ใช้โฟมล้างหน้า
ค่ะ
Deep Cleansing Foam
ค่ะ ใช่คือด้วยความที่เป็นคนต้องแต่งหน้าเยอะใช่ไหมคะก็คือจะต้องหาโฟมที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ล้างได้สะอาดลึกซึ้งจริงๆค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดสิวแล้วก็คือตั้งแต่ใช้โฟมตัวนี้มาเนี่ยค่ะปกติใช้โฟมธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะมีสิวเป็นสิวผดเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะตามหน้าเวลาแต่งหน้าไปเนี่ยเวลาเข้ากล้องซูมมาใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบไม่เนียนนะคะผิวจะไม่เนียนแต่พอได้มาใช้โฟมตัวนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มันจะไม่เนียนใช่ไหมคะ
หน้าแบบล้างออกมาแล้วมันจะเกลี้ยงนุ่มสะอาดแบบเข้าใจใช่ไหมคะเวลาเราล้าง
ฟังเสียงนะคะเกลี้ยงนุ่มแบบว่ามีความสุขมากน้องอายตาเป็นประกายมากนะคะ มีความสุขมากที่คนใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้แล้วก็ชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
มันชิ้นแรกเลย พอใช้โฟมแล้วรู้สึกเกลี้ยงนุ่มเนื้อครีมก็จะแน่นสักนิดนึงนะคะเข้มข้นมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช้ง่ายแล้วก็จะหอมค่ะ
ค่ะ ใช่กลิ่นอย่างแรกเลยนะคะ ที่คนสาวๆมักจะเลือกครีมก็คือความหอม ตัวนี้นี่ผ่านเลยใครดมปุ๊บจะทำเสียงแบบว้าวหอมมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราใช้โฟมแล้วชิ้นที่2ที่ใช้นะคะ
เป็นโทนเนอร์ค่ะ
เป็น emulsion นะคะ Hydra Tan Liquid Emulsion ตัวนี้ใช้แล้ว
ค่ะ
น้องน้ำใสใช้ยังไงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ใช้นี่คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เหมือน เหมือนโทนเนอร์ทั่วไปใช่ไหมคะจะต้องใช้กับสำลีแต่อันนี้เราแค่หยดบนมือแล้วเราก็แตะแตะทั่วหน้าแล้วก็คลึงๆให้มันเข้าหน้านิดนึงอะค่ะก็จะเกิดความชุ่มชื้นเวลาหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้รูขุมขนกระชับมากขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ตั้งแต่ในขั้นนี้เลยใช่ไหมคะคุณน้องอายใส่เลือกสารที่ช่วยกระชับรูขุมขนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆเรามีทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยในเรื่องของทั้งบำรุงความขาวแล้วก็ให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่หลักๆของเขา
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้องคำนึงถึงตรงนี้เป็นสำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งคุณทิพย์ใส่อะไรลงไปบ้างคะที่ช่วยทำให้ผิวกระชับริ้วรอยหรือว่ารูขุมขนดูเล็กลง
ค่ะอันนี้ก็ต้องยกให้วิทาเซลนะคะ
ค่ะ
วิทาเซลเนี่ยจะมีหน้าที่ฝาดสมานบำรุงผิวนะคะ ก็จะช่วยให้ รูขุมขนเนี่ยค่ะ เวลาอายุมากขึ้นรูขุมขนจะขยายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องระวังนะคะ
ค่ะ
ก็คือการป้องกันไม่ให้รูขุมขนกว้างเนี่ยจะต้องใช้ลักษณะผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยกระชับรูขุมขนตั้งแต่อายุน้อยๆ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างน้องนี่ก็เหมาะมากเริ่มตั้งแต่แรกเลยอ่ะพอเราใช้ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
Hydra Tan Liquid Emulsion เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เข้าสู่การบำรุงแล้วนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นที่หลายๆคนชอบมากเพราะเป็นตัวที่เข้มข้นที่สุด
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วก็เป็นชิ้นที่คุณน้องอายภาคภูมิใจมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยรู้สึก happy กับตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามันรู้สึกได้ทันทีหลังการใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะตัว Intensive Silky Serum ชิ้นนี้น้องน้ำใสใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คือ เวลาใช้แล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบ เวลาเราจะรู้สึกได้เวลาเราจะนวดเข้าคลึงครีมเข้าไปเซรั่มเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะมีความรู้สึกแบบผิวเราก็จะนุ่มตามไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยความที่กลิ่นหอมจริงๆค่ะชอบมากๆค่ะ
ค่ะ คือทาปุ๊บก็สวยเลยนะคะทาไปนึกถึงน้องน้ำใสไปก็สวยไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะรู้สึกว่ามันแห้งเร็วซึมง่ายมากทั้งๆที่มันมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่ในนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นส่วนผสมน้ำมันที่ค่อยๆปล่อยสารบำรุงเข้าสู่ผิวเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะตาเป็นประกายมากเลยนั่งตรงนี้น้องอายมีความสุขมากนะคะทีนี้มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ All Day and Night Cream ในกระปุกเดียวกันเลยนะคะไม่ต้องแยก Day Cream Night Cream สามารถใช้กระปุกเดียวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องน้ำใสใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับผู้หญิงอะค่ะเพราะว่าทั้ง day ทั้ง night ใช้ด้วยได้ในขวดเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีเวลาเราล้างหน้าตอนเช้าใช่ไหมคะก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ก่อนที่เราจะใส่ เป็นรองพื้นเข้าไปค่ะก็จะทำให้เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ก่อนนอนก็คือขวดเดียวกันเวลาไปไหนก็พกพาง่าย
รองพื้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเม็ดบีดที่บำรุงอยู่ในนั้นด้วย
ใช่เม็ดบีที่บำรุงค่ะ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยนะคะก็เป็นชิ้นที่ใช้ได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะเมื่อสักครู่หลายๆท่านไปทดลองที่บูธด้านหน้าก็กลัวว่าใช้ตัวครีมจะเหนอะหนะนะคะแต่หนุ่มๆหลายท่านเลยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ตกใจทำหน้าเหวอเลย
บางเบาค่ะไม่เหนอะหนะค่ะ
นะคะบางเบามากนะคะแล้วก็ซึมง่ายนะคะแล้วพอใช้ทั้งหมดแล้วเนี่ยน้องน้ำใสเห็นมีใครทักหรือยังคะว่าหน้าใสขึ้น
ใช่ค่ะก็คือในกองอะค่ะพี่ๆในกองอะไรก็จะบอกว่าคือตอนแรกๆเนี่ยเข้าไปก็ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะแล้วพอเริ่มมีสิวผดแล้วก็ตากแดดเริ่มหน้าเริ่มคล้ำเริ่มหมองอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาใช้อันนี้สักพักก็ยังไม่บอกเขาก่อนอุบเอาไว้ก่อนพอเข้าไปถึงพี่เขาก็ทักว่าเอ๊ะไปทำอะไรมา
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแบบบอกเคล็ดลับหน่อยซิไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่าเนี่ยมีเครื่องสำอางเอเดนเต้ค่ะที่ใช้อยู่พี่ๆทุกคนก็แบบพวกนักแสดงนี่เขาแบบเอออยากลองใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็แบบ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
บอกเคล็ดลับ
บอกเคล็ดลับนิดนึงเอเดนเต้ White Universe เดี๋ยวเราไปบุกกองช่อง7เลยนะคะทั้งกองนางงามด้วยกองละครด้วย
ใช่ค่ะเพื่อนๆนางงามก็สนใจกันเยอะค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจากคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาแล้วนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายอยู่ในวงการเครื่องสำอาง